สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดวงรายเดือน โอ้โห มีนามีใจแล้วก็มีตังกันทุกคนนะคะ ต่อไปนะคะ เดือนเมษานะคะ และที่สำคัญเมษาเนี่ยเป็นดวงของดวงเมืองกันด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งเดือน เป็นอีกหนึ่งเดือนที่เราจะต้องโปรเทคดวงของเรามากๆ และเป็นอีกหนึ่งเดือนที่เราจะต้องมีแนวทางการดำรงชีวิตนะคะ ว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาดีนะคะ แต่ก่อนที่แต่ละวันจะได้รู้ดวงชะตาแบบวาบกันแบบจุกๆเต็มๆกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งก็ได้นะจ๊ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ปุ่มนะคะ เพิ่มเพื่อน เม้น บันทึกคลิป กดแชร์ กดแชร์ อย่าลืมร่วมกันนะคะ ส่วนวิดีโอเนี่ยก็อาจจะเขาเรียกว่ามีของขวัญใต้คลิปก็อย่าลืมกดกันได้นะ หรือว่ากดเม้นกันก็ได้นะ พี่ซันไม่ได้ว่าอะไรกันเลยนะคะ ขอแค่มาร่วมเม้นกัน มาร่วมสนุกกันนะคะ เปิดดวง เปิดทรัพย์ เปิดโชค เปิดลาภก็พอกันแล้วจ้า วันแรกเลยนะคะ ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์นะคะ รวบรวมจิตให้เป็นสมาธิศีลท่องนะโมตัสสะ3จบ เราจะใช้ไพ่5ใบเป็นตัวเล่าเรื่อง และที่สำคัญเป็นการแรนดอมสุ่มนะคะ เป็นการแรนดอมสุ่มนะคะ ก็มีการตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แต่ก็การันตี 90% พี่ซันมองว่าตรงนะคะ ด้วยประสบการณ์มากกว่า 10 ปีแล้ว ในการจับไพ่นะคะ บอกได้เลยว่าไพ่ก็จะเก่าๆหน่อยเนาะ ไม่ได้ทำเก่านะ เก่าเองนะ มาค่ะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ ดวงประจำเดือนเมษา ดวงประจำเดือนเมษา ได้แก่วันจันทร์โป๊ะโอ้1เหรียญ โชคลาภขึ้นดีอยู่นะ โอ้10ถ้วยหวานเจี๊ยบ 5ไม้เท้า 2ไม้เท้า โป๊ะ โอ้5 The World ขอเล่นดีๆหน่อยนะคะ จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวล คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คุณเอาไป 7 คะแนน บอกก่อนนะคะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ไพ่ตัวนี้อาจจะรู้สึกว่าแรงๆนิดนึง แต่ให้ถึง 7 คะแนน เพราะไพ่4ใบคุณอยู่ในทิศทางที่ดี อย่างแรกเดือนเมษาขอเตือนสติคนเกิดวันจันทร์โดยการเดินทาง ถ้ามีการชวบปาดไปปาดมาหรือหัวร้อนอารมณ์ร้อน ปล่อยให้เขาไปเลยจ้า เขาอยากจะไปไหนปล่อยเขาไปเลยจ้า ไปซ้ายก็ไป ไปขวาก็ไป ไม่ต้องสนใจนะคะ ถึงช้าถึงเร็วก็ถึงเช่นกันนะคะใครที่เกิดวันจันทร์ห้ามหัวร้อนในลักษณะของการเดินทาง ต่อให้มีการฟิตไปฟิตมาคิดในใจว่าให้เขาไปเถอะเขาอยากไปก่อนให้เขาไป คิดในแง่บวก คิดในแง่ดีนะคะ รวมถึงใครเกิดวันจันทร์อยากได้เงิน โอ้กลับบ้านเที่ยวสงกรานต์ได้ไหมการันตีฟันตรง 1,000,000%ว่าได้แน่นอน เพราะคุณได้ไพ่1เหรียญ ไพ่1เหรียญคือไพ่ของการจับเงินจับทองมีโชคมีลาภและที่สำคัญคุณได้ไพ่10ถ้วย ครอบครัวจะมีความสุข นะคะ ใครที่เกิดวันจันทร์นะคะ ให้แรงดึงดูดคอมเมนต์มานะคะ ให้แรงดึงดูดคอมเมนต์มานะคะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะคะว่ามีโชคมีจริงนะ เงิน spoil ครอบครัวได้นะ มีโชคค่ะ ใครเกิดวันจันทร์พิมพ์เลยค่ะ มีโชคสาธุ มีโชคสาธุ และห้ามอารมณ์ร้อนเด็ดขาด ส่วน signature นะคะ ในการทำบุญอย่างที่บอกว่าอาจจะมีความรู้สึกว่าดวงชะตาเฟียวๆฟ้าๆนิดนึงนะคะ ให้ไปไหว้พระประจำวันเกิดนะคะ ตามวัดตามวาตามโบสถ์ก็ได้ หรือถ้าใครมีกำลังทรัพย์ วงเล็บ ถ้าใครมีกำลังทรัพย์ตั้งเป้าหมายเลยว่า1 เมษาจนถึงสิ้นเดือนเมษา1เดือนเนี้ยเราจะตักบาตรให้ครบกำลังวันเกิดของตัวเราเองนะคะ อย่าลืมที่พี่หมอซันบอกนะคะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่ามีโชคมีลาภเนาะ วันนี้นะคะ คนเกิดวันจันทร์พี่หมอก็ขออนุญาตไปกันก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เห็นช่องทางไหนติดตามช่องทางนั้นนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวคุยกันหลังบ้านหลังไมค์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย